สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหน้าฮ้านหมอลำเด้อพี่น้อง FC บ้าน AB ทุกหม่องทุกบ่อนนะครับ ขอขอบคุณทุกการติดตาม กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องหน้าฮ้านหมอลำเด้อพี่น้อง
ลูกน้ำไหมลูก เอาสีขาวมา สีขาวลูก สีขาว เอานี่ อันนั้น อันนั้น เอาอันนั้นแหม เอาสีขาว สีขาว สีขาว เอานี่ แล้วแลกกัน แลกกัน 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 เอานี่ เออ นั่งได้เลย
อ้าว นั่งโสดโหมดอยู่ตั้งนาน
ผู้ใดของขึ้น
เรียกหมองนอน
เข้า ไงมันสีบุ่ม เอา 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 แล้ว
เขาเอิ้นหยังก่อน เขาเอิ้นหยังก่อน ใช่ อันมุดตั้งอันนี้
โอ้โห
นั่งขึ้น
เสร็จออกลูก
เด็กสมบูรณ์นี่
ยาสร้างตาได้สมบูรณ์ นี่แหละ
อันดาบเขาเลยนะ
<laughs>
ที่นั่งตันเขาสิต้นนั่นนี่
สดครับ
เฮ้ย เฮ้ย